สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ก่อนถึงจำปาดงนะคะป้าอรก็แวะซื้อของนะคะร้านค้านะคะร้านค้า นี่เป็นบ้านหนองแวงใต้นะคะ ร้านค้า ซื้อของนะคะ เพื่อที่จะไปร่วมทำบุญนะคะ คุณ เอฟ ซี นี่นะคะป้าอรซื้อเป็นน้ำนะคะน้ำ น้ำดื่มนะคะ น้ำสไปซ์นะคะ อันนี้น้ำแดง น้ำส้มนะคะ แล้วก็น้ำเปล่า ทั้งหมดนะคะเก้าแพ็ค นี่ก็เป็นหม้อของหวานเนาะ บวชกล้วยนะคะ บวชกล้วย นี่ก็ข้าวนึ่งนะคะ นึ่งข้าว ข้าวเหนียวดำ อยู่ในกล่อง อยู่ในกระติกนะคะ ย่าพาและก็น้องแหม่มก็เดินหน้าก่อนแล้วนะคะป้าออนก็จอดข้างทางก่อน ซื้อของนะคะ ของร้านนี้นะคะ ของเยอะมาก อยู่บ้านน้องแวงใต้นะคะ บ้านน้องแวงใต้ โอ้ย แดดฮ้อนแท้พ่อพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเอาสาดคุ้มกันเด้อ แดดฮ้อน แดดฮ้อน ก็พร้อมที่จะเดินทางแล้วนะคะ คุณ เอฟ ซี วันนี้ป้าออนก็เอาสามล้อเด้อ ใส่ ใส่ของนะคะ ใส่ของ เพราะว่าน้องแหม่มก็มีญาติพี่น้องมาด้วย เต็มคันรถเลย ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน พร้อมที่จะเดินทางแล้วรถจวดหน้าจวดหลังเห็นเนาะเนาะแดดเด้มือนี่ แดดฮ้อน แดดฮ้อน น้องแหม่มย่าพาก็คงจะถึงแล้วนะคะ ป้าออนก็ค่อยๆเดินนะคะ เดินทาง พร้อมกับรถสามล้อปูผ่องนะคะ เพราะว่า รถสามล้อปูผ่องก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ป้าออนก็ค่อยๆขับไปนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อถึงแล้วนะคะ คุณ เอฟ ซี ถึงแล้วถึงแล้วที่นาลุงพลนะคะ รถเยอะมาก คนก็เยอะนะคะ ทยอยเข้าทยอยออกนะคะ เดี๋ยวป้าอรก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าอรขออนุญาต มองหาย่าพาแล้วก็น้องแหม่มก่อนว่าอยู่จุดไหนนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ